สวัสดีครับ คลิปแชร์สินค้าไอเดียโอ๊ตออนไลน์นะครับ คลิปประจำวันที่ สิบสาม มีนา หกสาม นะครับ กลับมาอีกแล้ว ebay ครับ ebay ชิ้นนี้ oatonline dot com เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ ebay นะครับ ผ่าน ebay อ่ามีแบบมีเครื่องมือนะครับ มีเครื่องมือ เครื่องมือหาสินค้าขายดีทั้งไทยทั้งเทศนะครับ แถมยังมีคลิปดีๆทำให้กับเพื่อนๆสมาชิกได้ดู แล้วก็พร้อมกับเฉลยแทบทุกวันนะครับ หากสนใจเรียนก็ติดต่อได้ที่ oatonline dot com นะครับอ่ะ เข้าเรื่องกันเลย ชิ้นนี้นะฮะเป็นเซตนะครับ เป็นเซต เป็นเซตเสื้อสองตัวนะครับ แล้วก็กระเป๋าผ้าใบหนึ่งนะครับ มันมีกิมมิคของมันอยู่จริงๆเนี่ย ถ้าเพื่อนๆเห็นบนภาพเนี่ย เพื่อนๆจะเดาออก แล้วก็นิดนึงนะ ชิ้นนี้คนไทยไม่ได้ขาย แต่ผมจะบอกว่ามันเป็นสินค้าไทยนะฮะ เอ้า ไม่ใช่ละ <laughs> ตอนแรกผมเห็นเบอร์มิงแฮมแต่ประเทศไทย คนไทยขายครับ แต่ทำไมคุณ set location ไม่แปลกครับ เพราะว่าสินค้าอาจจะอยู่ที่เบอร์มิงแฮมนะครับ อ่ะ เบ็ดเสร็จนะฮะ เก้าร้อยสี่สิบสาม ค่าส่งอีก หนึ่งร้อยห้าสิบหก พันกว่าเลยครับ ชิ้นนี้กำไรแน่นอน ผมบอกเลยเวลาชุดนี้ถ้าไปซื้อเนี่ย ผมว่าไม่เกิน สามร้อย ห้าร้อย นะครับ ค่าส่งก็ผ้ากำไรแน่นอนหลายร้อยด้วย แต่ผมจะบอกว่ามันมีกิมมิคของมันอยู่ครับ เอ้ย เห็นแล้วแบบคุณจะแบบ เออคิดได้เนอะ อะไรอย่างเงี้ย รับรองมันมันมีแบบกิมมิคของมันอยู่ แล้วเพื่อนๆลองไปต่อยอด keyword เอาดูแล้วกัน แต่ผมบอกเลยว่า ถ้าคุณรู้ keyword คุณจะอึ้งว่า ไอคนนี้มันคิดได้ยังไงวะ ทั้งๆที่ถ้าเกิดคุณคุณไม่เข้าใจ keyword gimmick เนี่ย คุณก็จะแบบก็คือเสื้อสองตัวกระเป๋าผ้าหนึ่งใบ แต่ผมบอกเลยว่ามันมีกิมมิคของมันจริงๆนะฮะ ขายได้พันกว่าถือว่าโอเคเลยนะ นะครับ เป็นคนไทยขายนะครับ สินค้าอยู่เบอร์มิงแฮมจริงๆสินค้าตัวนี้น่าจะอยู่โคราชนะที่ผมเดาให้แล้วนะนะครับ อ่ะนะขายได้ถึงพันกว่าบาทเลยนะครับผม ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองไปหามาขายดูนะครับ ขยันขยันฮะ ลงสินค้าเยอะๆบน ebay เพื่อรายได้หลักแสนนะครับ ไม่ใช่เรื่องยากครับผม อ่ะ เพื่อนๆขอเฉลยมาได้นะฮะที่โค้ด ยู หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง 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 สาม สาม และโอ๊ตจะจัดเฉลยให้ฮะคลิปนี้จะทำโดย oatonline dot com เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน ebay Amazon นะครับ คลาสเรามีเครื่องมือช่วยทำให้คุณทำงานหาของขาย ebay ได้ง่ายขึ้นเพื่อสร้างยอดขายหลักแสน แถมยังทำคลิปหาสินค้าให้คุณทุกวันหากสนใจเรียนติดต่อโอ๊ตออนไลน์ได้นะครับ ช่วงนี้มีโปรนะฮะ เรียนบวกเครื่องมือหนึ่งปีแถมให้สองปีเลย แต่ถ้าเรียนออนไลน์แถมให้หนึ่งปีนะครับ แล้วก็คนเก่านะฮะ กลับมาแชร์เครื่องมือนะฮะหนึ่งปีแถมสี่ปีนะฮะ พร้อมเรียนฟรี ทบทวนฟรี อ่า คนไหนแบบอยากจะอัปเดตข้อมูลเพิ่มเติมหรือบางคนไม่ได้ทำแล้วแต่อยากกลับมาทำนะ ช่วงนี้โควิด สิบเก้า ทำให้คนอยู่บ้านมากขึ้น การขายออนไลน์จะดีขึ้นครับ ช่วงนี้บอกเลยคนไม่กล้าไปไหนครับ คนต้องหมกอยู่กับบ้านนะฮะ โอเค อ่า หากสนใจก็มาที่เว็บไซต์ oatonline dot com นะฮะ คลิกตรงเพิ่มเพื่อนเข้ามาคุยกับเราได้เลยนะครับ พิมพ์เองก็ at oatonline นะครับ โทรมาปรึกษาก่อนได้ที่ ศูนย์ แปด แปด แป หก หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง หก ช่องทาง YouTube เรามีไลฟ์คุยกันนะฮะ ประมาณจันทร์พุธศุกร์เสาร์อาทิตย์หนึ่งวัน เข้ามาคุยปรึกษาก่อนผ่านทาง YouTube ไลฟ์สดก็ได้นะครับ ยังไงก็ฝาก Subscribe กดกระดิ่ง เรามี Twitter ฝาก Follow เรามี Facebook Fanpage นะครับ ฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ